สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าในต่างแดนพารับชมทะเลสาบโบเดนเซพาชมฝูงเป็ดป่าค่ะ อันนั้นนะคะคือเป็ดป่าค่ะที่เห็นลอยอยู่ดำๆไกลๆฝูงเป็นพันๆตัวนะคะ แต่ที่เห็นใกล้ๆนี่คือไอ้แตกกลุ่มออกมา ที่ไกลๆนู้นดำๆนู่นนะคะ คือกล้องขยายจนสุดแล้วแต่ว่า โน่นนะคะ ดำๆเล็กๆนู่นนะเป็นพันๆตัวเลยนะคะ ต่อฝูง อันนั้นคือเป็ดป่านะคะ คือฝูงเป็ดป่าค่ะ เสียดายวันนี้เขาไม่ได้เข้ามาใกล้เรา ธรรมดาก็จะมีฝูงเป็ดป่า ฝูงห่าน ฝูงหงส์นะคะ แต่วันนี้เราเจอฝูงเป็ดป่า ซึ่งเป็นพันๆตัวนะคะ ที่นี่เขาจะห้ามจับสัตว์ป่า จะไม่อนุญาตให้รับประทานนะคะ ถึงได้มีเยอะแยะ เสียดายกล้องซูมได้แค่นี้ที่เห็นน้ำดำลิบๆนู่นค่ะ เป็นพันนะคะ นู่นค่ะ ฝูงเป็ดป่า ฝูงเป็นพันๆตัวนะคะ แต่ที่เห็นอยู่ใกล้ๆนี้แค่ไม่กี่ตัว คือเขาแยกกลุ่มออกมา แต่ที่เห็นอยู่ลิบๆไกลๆนู่นนะเป็นพันๆตัวเลยนะคะ วันนี้มีแต่เป็ดป่าค่ะ ไม่มีห่าน ธรรมดาจะมีทั้งห่านทั้งเป็ดนะคะ หน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวค่ะ เขาจะอยู่นิ่งๆ ร่างกายจะได้อบอุ่น นี้นะคะ คือชื่อของฝูงเป็ดป่า หรือว่านกชนิดหนึ่ง หรือว่าเป็ด แต่ไม่ใช่เป็ดเหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ย ที่ฝูงที่เห็นอยู่ลิบๆ ไกลๆเป็นพันๆนะคะ อันนี้นะคะคือชื่อในภาษาเยอรมันของเขานะคะ นั่นคือที่ใช้ส่องดูฝูงเป็ดฝูงห่าน ที่ตะกี้ที่เข้าไปยืนแล้วก็ถ่ายวิดีโอตรงนั้นนะคะ จะมีช่องให้ดูพวกฝูงนก ฝูงเป็ด ที่อยู่ตามทะเลนะคะ แต่วันนี้เขาอยู่ไกลมาก จะมองเห็นเป็นแค่จุดดำๆ อันนี้ก็คือทะเลสาบโบเดนเซอีกฝั่งนะคะ คนละท่ากับที่เคยเคยไปถ่าย ภาพอาทิตย์ อัสดง วันนี้ก็จะมีแสงแดดมั่งก็จะ แดดกำลังจะหายไปก็เริ่มเย็นนะคะ สภาพ วิวทิวทัศน์ช่วงเย็นๆอาทิตย์อัสดงค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศเริ่ม หนาว อากาศเริ่มเย็น ไม่ใช่หนาว อากาศเริ่มเย็นค่ะ เพราะว่าถ้าแดดหมดก็คือ ชนิดว่า มือเย็นเท้าเย็นเลยแหละ เนี่ย แดดจะหมดแล้วนะคะ แต่ยังไม่มืดนะคะ ธรรมดา ก็ยังเป็นบ่าย สี่โมงเย็น แต่ว่าแดดก็จะ ไม่เหลือแล้วค่ะ หน้าหนาวก็จะมืดไปค่ะ